ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวปืนที่ผมบอกนะครับ ที่เพิ่งซื้อมานะครับ นี่นะครับที่เพิ่งซื้อมา เรามาดูการยิงของมันกันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอตั้งกล้อง โอเค ดูกันเลยครับ ดูครับนี่ครับความแรงของมันนะครับ เดี๋ยวตั้งให้ไกลๆให้ดูเลย เห็นปากขวดนะครับ ดูนะครับ one two three นะครับ ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับปืนอันนี้ ดูกันเลย ต่อเลยครับ ดูไม่ออกครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็อยู่ไกลใช้ได้อยู่นะครับ ผมจะแคปปืนนะครับ ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะแคปปืนให้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อผม เดี๋ยว เลื่อนมาครับ อย่างนี้ครับ ดูสิครับ ปืนจะยิงไม่ออกเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอจับกล้องก่อน เนี่ย เดี๋ยว เมื่อผมอย่างนี้นะครับ เนี่ยทำเนี้ย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปืนก็จะมีการยิงได้นะครับ เรามาดูกันเลย ลูกที่ผมใช้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ท่านผู้ชมดูเลย เก็บก่อน นี่ เรามาเริ่มยิงกันเลย ผมจะอยู่ไกลๆนะครับ ไกล อยู่ เอาเป็นว่าไกลเท่านี้ก็แล้วกัน ดูครับ one two แบบ ไม่ได้ครับแม่ ขออยู่ใกล้ๆครับ เพราะผมเป็นคนยิงปืนแม่น ขอวางกล้องครับ อ่ะ วางเรียบร้อยแล้วครับ One, two, three. ไม่ออกครับลูก ลูกนี้ออกแน่นอนครับ เอาใหม่แป๊บนึง One, two, three. นี่ครับ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี